เมย์พิชญ์นาฏร้องเฮ้ยหลังเห็นใบหน้าเป้ยปานวาด เชื่อว่าหลายคนคงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับเป้ยปานวาดโดยเฉพาะในอดีตที่ขึ้นแท่นว่าที่นางร้ายหน้าสวยจนได้ฉายาสตรอเบอรี่เรียกพี่มาครอง ที่ช่วงหนึ่งได้พักงานละครไป แต่ระยะหลังเพิ่งได้กลับมารับงานมากขึ้น และก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆตกใจ เมื่อทางด้านเป้ยปานวาดโพสต์รูปภาพผื่นขึ้นเต็มหน้า โดยในคลิปยังได้ถ่ายรูปคู่กับนินาสุธิตา พร้อมกับบอกว่านินาดูดีแพ้แอลกอฮอล์ไง นินาเพราะจุดๆๆเห็นไหม พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าอ่อนแอก็แพ้ไป รอบหน้าเสิร์ฟน้ำเปล่านะคะ รวมถึงมีทางด้านแฟนๆ เข้ามาส่งกำลังใจกันเพียบ ซึ่งงานนี้ทางด้านเพื่อนสนิทอย่างเมย์พิชญ์นาฏก็ร้องเฮ้ย หลังเห็นใบหน้าล่าสุดของเป้ยปานวาด โดยทางด้านเมย์พิชญ์นาฏรีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีด้วยความเป็นห่วงว่า เฮ้ยแพ้ไรอ้า ซึ่งด้านเป้ยปานวาดก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า แอลกอฮอล์ไง